สวัสดีครับ นี่อีกหนึ่งแผนกนะครับนี่
เตรียมตัดกระดาษครับ
นี่ครับนี่อีกหนึ่งแผนกที่ จะลืมไม่ได้ครับแผนกนี้คือสำคัญมากครับในงาน packing ครับ เรามาดูกันครับนี่แผนกนี้คือสำคัญมากงาน packing
ตัดกระดาษครับ
นี่ครับนี่ นี่ครับแผนกนี้ครับโอ้โหนี่ครับหลบมุมนะแผนกนี้ครับ
เออ หลบมุมครับ
ทำอะไรป๋าอยู่แผนกนี้ป๋า
ตัดกระดาษเข้ามุมครับ
เข้ามุมใช่ไหมป๋า
ครับ แล้วก็เข้ามุมตู้ครับแล้วก็ส่ง
เข้ามุมตู้นะป๋าป๋าต้องดูแลสต็อกสต็อกตู้ของที่เอาไปโชว์ใช่ไหมป๋า
แพ็คส่ง ครับ ใช่ครับใช่
แล้วก็ของที่เตรียมส่งออกเนี่ยทุกรายการอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ
ครับ ทุกรายการที่ส่งออก
นี่ นี่กรีดไปนี้แล้วก็ไปแพ็คตู้ใช่ไหมป๋า
ใช่ครับ แบบนี้ครับ
นี่ครับป๋าตองโอ้โหเนี่ยแผนกนี้ทั้งแผนกนะป๋าตองดูแลใช่ไหมครับนี่
ดูแลครับ
เรามาดูมุมกว้างครับเนี่ยแผนกทั้งนี้ทั้งหมดนะครับนี่ป๋าตองดูแลครับนี่มันจะเป็นกล่องอุปกรณ์ที่โชว์สินค้าหน้าร้านใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็อุปกรณ์ power amp อยู่ข้างบนก็มีนะป๋านี่
มีครับ
ทั้ง power amp ทั้งงานสต็อกอุปกรณ์ต่างๆนะครับนี่ ทั้งหมดนี้ป๋าตองดูแลครับวันนี้ถ้าวันไหนป๋าตองเมาก็จะมีอีกหนึ่งคนมาดูแลใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ช่วงนี้ไม่เมาใช่ไหมป๋า
ไม่เมาครับ
ไม่เมานะป๋าช่วงนี้ นี่ครับอยู่แผนก packing และแผนกนี้คือแผนกที่จะลืมไม่ได้ครับนี่กล่องที่เราประกอบให้ใส่ให้ลูกค้าเงี้ยเราก็เอามาแพ็คแพ็คเป็นมือสองบ้างครับแพ็คส่งลูกค้ามือสองแพ็คใส่ตู้บ้างครับนี่ครับนี่อู้ครับแล้วว่ารีไซเคิลครับรีไซเคิลนี่ครับนี่กล่องใส่เสียงแหลมนี่ครับนี่เราก็เอามาตัดมาคัดแยกอยู่แผนกนี้นะครับ คัดแยกก็แล้วก็เอาไปแพ็คมือสองบ้างไปแพ็คมือหนึ่งบ้างครับนี่ครับแพ็คมือหนึ่งคือแพ็คตู้นะครับเอาแพ็คตู้ลำโพง มือหนึ่งที่ส่งมอบลูกค้านะป๋านะ
ใช่ครับ
แผนกนี้ก็ถือว่าสำคัญครับ แล้วก็ไปข้างล่างข้างล่างอีกใช่ไหมป๋า
ข้างล่างนะครับ
ข้างล่างเป็นแผนกอะไร
แผนกแพ็คครับแผนก
แพ็คแพ็คอีกใช่ไหม
ครับ
โลจิสติกครับนี่ครับ
แพ็คกับไปประกอบตู้ครับ
เดี๋ยวสำคัญทุกมุมครับวันนี้ป๋าตองเดี๋ยวแผนกนี้ก็เตรียมส่งมอบลูกค้าอุปกรณ์ต่างๆ ครับนี่ ลั่นสตูเลยครับนี่ข้างล่างนี้ก็เตรียมครับ งานอุปกรณ์ส่งมอบ ตัวนี้ก็ให้ดูมุมมือสองนะครับ นี่มุมมือสองครับนี่อยู่ที่โกดัง อยู่ที่โซนหกครับมือสองตู้ลำโพง งานตู้อยู่ที่โซนหกครับโซนหกโซนโซนโซนห้าก็จะเป็นโซนผ้าม่านชั้นบนครับชั้นบนผ้าม่านเป็นตะเล็กฉากเวทีผ้าม่านก็มาเลือกชมเลยนะครับ ส่วนโซนอ่าโซนสี่ก็จะเป็นอ่ากาแฟดี coffee shop นะครับโซนสี่โซนสี่ก็เป็นกาแฟ coffee shop โซนสี่โซนห้าโลจิสติกขนส่งต่างๆ โซนหกก็เป็นตู้ลำโพง อุปกรณ์ต่างๆ ครับแล้วแล้วก็โซนเจ็ดก็จะเป็นอุปกรณ์เหล็กเวที รถบรรทุกหกล้อ อยู่ที่โซนเจ็ดนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะป๋าตอง
ครับ
ฝากแผนกนี้หน่อยป๋าแผนกอะไรแผนกกระดาษ
แผนกกระดาษครับแผนกอืมแผนกกรีดกระดาษตัดกระดาษครับ
ตัดกระดาษใช่ไหมป๋า
อืมเอาไปแพ็คของ
แผนกกรีดอย่างเดียวนะป๋าแผนกนี้
ครับกรีดอย่างเดียวครับ
นี่ครับโอ้โหแผนกนี้มีแต่ป๋าคนเดียวคุมเนี่ยป๋า
ครับ
เวลาเมาก็นอนนี่เลยใช่ไหมป๋า
ผม นอนได้ครับอุ่นดี
นอนได้ใช่ไหมเพราะว่ากองกระดาษเยอะนะป๋า
ครับ เอากล่องกระดาษมาห่มเลยนะ
มาห่มด้วยป๋าเดี๋ยวไปลงในกล่องสี่เหลี่ยมนะป๋า
ไม่นะ ไม่ลงครับไม่ลง
มันเหมือนอะไรนะป๋า
มันเหมือนไอ้เข้าโรงแล้วกล่องที
เข้าโรง
อืม
อ่ะป๋าฝากอะไรถึงพี่น้อง FC
ครับ อืม
ป๋าตองหน่อยที่จะเดินทางเทศกาลช่วงปีใหม่ครับขับรถระวังอะไรบ้างครับ
อืม ครับ
ขับรถนี่เมาไม่ขับใช่ไหม
ขับรถ เมาไม่ขับครับ ขับรถระวัง
ระวังนะป๋า
คน แล้วก็เมาไม่ขับ
เมาไม่ขับนะป๋าเนาะ
เหนื่อยก็พักครับ
เหนื่อยก็พักเนาะเมาไม่ขับแล้วกลับเป็นไงป๋าขับรถโรงพยาบาลใช่ไหมป๋า
อืม เมา ขับรถโรงพยาบาลครับ
ป๋าต้องเวลาเมาขับเป็นไงจักรยานจูงเอาใช่ไหมด้วย
จูงเอาครับจูงเอา
จูงเอาเนาะเข็นเอาเนาะป๋าเนาะ
ครับ เข็นเอาครับ
เข็นเอานะป๋าเวลาเมาโอ้โหนี่ครับนี่ฝากถึงลูกหลานช่วงนี้เอาฝากถึงลูกหลานหน่อยช่วงนี้เทศกาลปีใหม่ป๋า
อืม ครับ ลูกหลานจะ เทศกาลปีใหม่ก็อย่าดื่มเยอะ ถ้าเมาก็
ดื่ม
นอนอยู่บ้าน ไม่ต้องไปหาเที่ยว
เราไปเที่ยวนะป๋าเนาะ
ครับ ก็นอนอยู่บ้าน
มองอยู่ปะ
ช่วงน่ะจึงไปหาเที่ยวครับอืม
โอ้นะป๋าเนาะ
ครับ
แล้วป๋าเวลาเมาทำไง
นอนครับ
นอนจอดตรงไหนนอนตรงนั้นใช่ไหม
ครับจอดตรงนั้น
ถ้าเวลาเมาอยู่ข้างทางป๋าไปถึงทำไง
โอ๊ย ก็ ก็นอนแหละครับมา
นอนข้างทางเลยไหม
ข้างทางเลยครับ
ทางเลยวันนั้นจับเจอ
นอนไม่ได้
ขับจักรยานพาด่านใช่ไหมวันนั้น
พาดานครับ จูงพาดาน
จูงเอาไหมเขา
จูงเอาครับ
ก็ไม่จับเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ขับ
ไม่จับ ครับ ไม่ได้ขับ
ไม่ได้ขับ
เราไม่ได้ขับครับ
แต่ที่สำคัญก็ทำให้ถูกกฎระเบียบละป๋าเมาไม่ขับป๋าเข็นเอาใช่ไหม
ครับ เข็นเอาครับอืม
เข็นเอานะครับป๋าตอง
เข็นแล้วก็ลง
เข็นแล้วก็ล้มนะครับ นี่
เขาก็มาดูแลครับหน่วยกู้ภัย
เดี๋ยวเขาก็มาส่งบ้านโอ้ประหยัดน้ำมันเนาะป๋าเนาะ
เขาก็มาส่งบ้าน หน่วยกู้ภัยก็ดูแลครับ
นี่ประหยัดแรง
อืม
ก็ดูแลดีนะหน่วยกู้ภัยนะอุบลนี่อุบลนี่ดูแลนะทุกจุดนะมีอุบัติเหตุนี่เขาก็จะดูแลเราอย่างดี
ครับ ครับ ครับ
และที่สำคัญก็เมาอย่าขับนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากร้านอุบลมิวสิคซาวด์นะป๋าเนาะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ป๋าตองใจสูงนะครับ
อืม
เพื่อช่วงนี้อุบัติเหตุเยอะครับช่วงนี้หลายพื้นที่ขับรถโอ้เห็นข่าวเลยเพราะพี่น้องสายบันเทิงเราก็ระมัดระวังด้วยแล้วกันนะป๋าเนาะที่สำคัญน้องง่วงอย่าขับนะง่วงอย่าขับ
ครับ ครับง่วงก็อย่าขับครับพัก
ง่วงอย่าขับครับนอนครับนอนครับ
นอนพักผ่อน
นี่ครับ นอนนอนนอนจอดนอนข้างทางนะป๋าเนาะ
ครับ
ปลอดภัย
นอนในปั๊ม
คนที่บ้านก็
ครับ
จะได้ไม่ห่วงอะไรนะป๋าเนาะ
ครับ
เมาก็จะขับนะป๋าช่วงนี้นะ
ครับ เมาก็อย่าขับครับ
ครับนี่นี่ครับป๋าตองแผนกนี้ก็ป๋าดูแลครับแผนกนี้ครับนี่แผนกงานกระดาษนะครับแผนกนี้ก็สำคัญนะป๋าตองเนี่ยครับนี่
ครับ
เอาสวดหน่อยป๋าสวดหน่อยป๋าสวดหน่อย
โอ้ สวด สวดนะครับสวด
อ่าขอบคุณครับขอบคุณป๋าตองนะครับ
อืม